สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ปีมะแม ณ ตำบลอรัญญิก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวหนึ่งซึ่งมีฐานะยากจน ได้ให้กำเนิดเด็กชายผู้มีบุญมาเกิด นามว่ากลั่น ซึ่งอนาคตการของท่านคือพระเถระผู้เลื่องชื่อในบุญญาภินิหาร และเมตตาจิตที่มีต่อสรรพสัตว์นานาประการ หลวงพ่อกลั่นธรรมโชติ แห่งวัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในสมัยเด็กท่านต้องทำงานเลี้ยงพ่อแม่ด้วยการรับจ้างทั่วไป และต้องต่อสู้อยู่เพียงลำพังคนเดียว ทำให้ท่านเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว จนกระทั่งท่านมีอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านจึงได้ตัดสินใจบวชเป็นพระ ณ วัดประดู่ทรงธรรม ได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมโชติ หรือธรรมโชติ พระอาจารย์ในสมัยก่อนนั้น แต่ละรูปล้วนแต่ผ่านชีวิตมาแล้วอย่างโชคโชน แม้แต่หลวงพ่อนวมวัดกลางท่านก็ไม่เบาเลยครับ สมัยเป็นหนุ่มนั้นก็เคยไปช่วยเพื่อนฉุดสาวคนรักของเพื่อนมาให้ ท่านใจกล้าเข้าไปในบ้านเจ้าสาว เอาสาวงามออกมาได้ ถึงจะผ่านมีดผ่านดาบ ผ่านหอกไม้ตะพดมาแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่เคยระคายผิวหนัง หลวงพ่อกลั่นท่านก็ผ่านมาแล้วเช่นกัน เพื่อนๆของท่านถูกรังแกจากคนบ้านอื่น จะต้องมาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือทุกครั้ง จนท่านได้รับสมญานามว่าพี่ใหญ่ นอกจากจะเก่งทางด้านวิชาการกระบี่กระบอง วิชามวยไทยในแบบการป้องกันตัวการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ท่านยังได้สนใจในวิชาอาคมขลัง ในสมัยก่อนนั้นต้องหนังดีคงกระพันชาตรีใครตีไม่แตก จะเป็นวิชาเสกหมาก เสกใบพลูกินให้เหนียว เสกปูนพาดคอ อาพัดเหล้ากินให้หนังเหนียว หรือจะเสกฝุ่น เสกน้ำอาพัดน้ำลายกลืน ฟันแทงไม่เข้าตีไม่แตกครับคุณผู้ฟัง นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชาปลาไหลเผือกจับไม่ติด เวลาเข้าประจันด้วยศัตรูที่มีมากกว่าจะจับอย่างไรก็หลุดหมด หากไม่แน่จริงแล้ว ท่านคงไม่ได้รับสมญานามว่าพี่ใหญ่อย่างแน่นอน ชีวิตของหลวงพ่อกลั่นนั้น ท่านใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชนมากๆ ในที่สุดท่านก็เบื่อชีวิตที่ผ่านมาหาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้เลย ใช้ชีวิตผ่านไปวันๆ และอีกประการหนึ่ง วันนี้ชนะได้ วันข้างหน้าอาจจะแพ้แน่นอน ไม่มีใครที่จะชนะไปได้ทุกครั้ง ท่านเองก็เคยล้มพวกนักเลงใหญ่มาแล้ว ต่อไปก็ต้องถูกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนล้มท่านบ้าง ผู้คนที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงการต่อสู้และการหักหลัง ท่านได้พบเห็นมาแล้วท่านรู้สึกเบื่อจึงได้ตัดสินใจบวชหลวงพ่อกลั่นท่านได้บวชเป็นพระภิกษุที่วัดประดู่ทรงธรรมท่านพระอุปัชฌาย์ม่วงเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ทางธรรมและทางด้านเวทมนต์คาถาต่างๆ ท่านได้ศึกษาอยู่ที่สำนักวัดประดู่ทรงธรรมได้รับความรู้ต่างๆเอาไว้เป็นอย่างมากประกอบกับที่ท่านเป็นพระที่เอาการเอางานเป็นธุระในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์ หลวงพ่อม่วงเห็นว่าท่านสมควรจะได้ไปอยู่ดูแลวัดพระญาติการามซึ่งตอนนั้นเป็นวัดที่กำลังขาดแคลนผู้ดูแลและผู้นำในการก่อสร้างบูรณะซ่อมแซมด้วยสภาพที่ก่อสร้างมาช้านานด้วยชื่อเสียงของท่านที่โด่งดังไปทั่วไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระอาจารย์องค์อื่นๆในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์ท่านชอบในวิชาอาคมขลังและทางด้านความรู้ด้านสมุนไพร ยังเดินทางไปกราบและฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน ยังได้พบกับความขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่ประจักษ์มาแล้ว หลวงพ่อกลั่นท่านเป็นพระที่ชอบความสงบเงียบชอบการเจริญกรรมฐานภาวนาท่านจะออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆในสมัยนั้น เมื่อเล่าเรียนวิชาแล้วต้องฝึกกรรมฐานให้แก่กล้ามีความรู้ทางด้านยาสมุนไพรในการรักษาคนไข้รักษาโรคร้ายต่างๆอีกทั้งต้องเชี่ยวชาญทั้งด้านการถอดถอนคุณไสยร้ายได้อย่างดีถึงจะสามารถรักษาเอาตัวรอดพ้นไปได้ เมื่อฝึกฝนวิชาต่างๆจนเชี่ยวชาญแล้วจึงได้ออกธุดงค์ไปทั่วป่าเขาลำเนาไพรเผชิญกับสัตว์ร้ายนานาชนิดคราวหนึ่งท่านได้เดินทางกลับจากธุดงค์มาถึงวัดพระญาติการามในเวลาค่ำ ท่านพิจารณาว่าวัดนี้เงียบสงบดีเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานสามารถเจริญสมาธิและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้สะดวกท่านจึงได้ปักกลดพักอยู่ที่บริเวณวัดนี้ในคืนนั้น วัดพระญาติการามเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย เดิมเรียกว่าวัดพบญาติซึ่งมีตำนานเล่าว่าสมัยกรุงศรีอยุธยามีหมู่บ้านด้านทิศตะวันออกของเมืองหมู่บ้านหนึ่งที่ลูกสาวชาวบ้านของที่นี่มักมีผิวพรรณดีหน้าตาสวยงามความเรื่องนี้ทราบไปถึงพระกันของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์จึงเสด็จประพาสมายังหมู่บ้านแห่งนี้ พร้อมด้วยข้าราชบริพารและทรงพอพระทัยบุตรสาวของชาวบ้านคนหนึ่งจึงเอ่ยพระโอษฐ์ขอรับอุปถัมภ์ค้ำชูหญิงสาวคนนั้นผู้เป็นพ่อแม่ก็ยินดียกบุตรสาวถวายให้ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จกลับพระราชวังแล้วจึงมอบให้อมาตย์นำคานหามมารับหญิงสาวคนนั้นเมื่อนางจะไปก็ได้สั่งบอกพ่อและแม่ไม่ให้มีความห่วงใยอีกไม่นานจะกลับมาเยี่ยมขณะที่ขบวนคานหามจะเดินทางกลับพวกญาติของหญิงสาวได้ไปดักรอพบเพื่อร่ำลานางจึงได้พบญาติตรงบริเวณนั้นจนเมื่อนางได้ตำแหน่งเป็นมเหสีแล้วจึงเสด็จมาเยี่ยมญาติในหมู่บ้านเดิมและโปรดให้สร้างวัดขึ้นตรงบริเวณที่ญาติญาติมารอดักพบตั้งชื่อว่าวัดพบญาติต่อมาจึงกลายเป็นวัดพระญาติการามในเวลาต่อมาครับคุณผู้ฟัง ย้อนกลับไปถึงหลวงพ่อกลั่นเมื่อท่านธุดงค์มาพักที่วัดพระญาติการามรุ่งเช้าก็มีชาวบ้านมาตักบาตรในขณะที่ท่านรับบาตรอยู่นั้นหลวงพ่อกลั่นได้มองไปทั่วบริเวณวัดเห็นสุนัขแมวและนกกาอาศัยอยู่จำนวนมากซึ่งสัตว์พวกนั้นคล้ายมารอคอยอาหารด้วยความหิวโหย หลวงพ่อกลั่นท่านเป็นพระที่มีเมตตาจิตสูงท่านจึงนำข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านมาใส่บาตรแบ่งโปรยให้ทานสัตว์เหล่านั้นได้กินจนอิ่มจากนั้นท่านจึงฉันเช้าท่านปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันเป็นประจำทำให้ชาวบ้านที่มาตักบาตรเห็นวัดปฏิบัติของท่านน่าเลื่อมใสศรัทธาจึงได้พร้อมใจการนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาที่วัดพระญาติซึ่งหลวงพ่อกลั่นท่านก็ยินดีเพราะท่านพิจารณาแล้วว่าวัดแห่งนี้สงบดีไม่มีผู้คนพลุกพล่านมีพระจำพรรษาเพียงไม่กี่รูปเท่านั้นบริเวณวัดร่มครึ้มเป็นป่าสแกมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเหมาะแก่การจำศีลภาวนาประกอบกับท่านเป็นพระที่ชอบสันโดษชอบอยู่อย่างง่ายๆ เล่ากันว่าท่านไม่ค่อยพิถีพิถันยึดติดกับอะไรมากนัก ในกุฏิของท่านจึงไม่มีสมบัติพัสถานที่มีค่ามีเพียงเสื่อผืนหมอนใบเพียงเท่านั้นแถมอัฐบริขารเครื่องนุ่งห่มก็มีอยู่ชุดเดียวซึ่งเก่าคร่ำคร่ามีเรื่องเล่าถึงหลวงพ่อกลั่นอีกว่าทุกเช้าหลังจากที่ท่านบิณฑบาตกลับมาแล้วท่านจะต้องโปรยข้าวส่วนหนึ่งให้กับนกกาหมาไก่และลิงที่ออกมาคอยให้ได้กินจนอิ่มทั่วชาวบ้านในละแวกวัดจะได้เห็นหลวงพ่อกลั่นเดินอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์อยู่เป็นประจำทุกวันชาวบ้านและเณรในวัดจึงพากันสงสัยว่าทำไมสัตว์จึงชอบเดินตามท่าน เมื่อสงสัยจึงมีการทดลองสอบหาความจริงกันเกิดขึ้น โดยในวันหนึ่งครับคุณผู้ฟังเมื่อหลวงพ่อกลั่นไม่อยู่ได้มีพระรูปหนึ่งแอบเอาผ้าเหลืองของหลวงพ่อกลั่นมาปลอมเป็นหลวงพ่อทุกอย่างแล้วทำเป็นเดินขึ้นมาจากเรือคล้ายว่าเพิ่งกลับจากวัด เมื่อเดินผ่านสัตว์ต่างๆที่เคยได้ข้าวได้อาหารจากหลวงพ่อสัตว์เหล่านั้นก็เฉยๆเพราะจำได้ว่าไม่ใช่หลวงพ่อ เป็นเพราะความเมตตาที่แผ่ออกมาทำให้สัตว์เหล่านั้นจดจำหลวงพ่อได้เป็นอย่างดีเพราะพวกมันสัมผัสรู้ได้ หลวงพ่อกลั่น เมื่อท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม ในทุกๆเช้าเมื่อท่านบิณฑบาตพระสงฆ์ในวัดจะต้องพายเรือไปตามลำน้ำ ซึ่งจะมีชาวบ้านมารอดักใส่บาตรทั้งสองฝั่ง และชาวบ้านจะรู้ว่าเรือลำไหนเป็นเรือของหลวงพ่อกลั่น เพราะจะมีจุดสังเกตก็คือเรือของหลวงพ่อกลั่นจะมีสีดำสนิทปกคลุมตั้งแต่หัวเรือจรดลำเรือสีดำเหล่านั้นก็คือฝูงอีกานับสิบสิบตัวที่มาเกาะที่เรือของหลวงพ่อและเวลาชาวบ้านมาลงตักบาตรแก่หลวงพ่ออีกาทั้งฝูงจะบินรอบๆเรือไม่ไปไหนพอชาวบ้านตักบาตรเสร็จแล้วมันก็จะบินกลับมาเกาะที่เรือเหมือนเดิม ส่วนอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายหลวงพ่อเต็มลำเรือนั้นเหล่าอีกาไม่แตะต้องเลยและพอมาถึงวัดครับคุณผู้ฟังหลวงพ่อกลั่นท่านจะให้ลูกศิษย์ขนสำรับขึ้นไปก่อนตัวท่านจะอุ้มบาตรมาทีหลังและจะมีอีกาอีกฝูงหนึ่งคอยรอรับท่านอยู่หน้าวัดมันจะบินล้อมหน้าล้อมหลังท่านเป็นกลุ่มๆแทบไม่เห็นองค์หลวงพ่อเมื่อได้เวลาฉันหลวงพ่อกลั่นจะจัดแบ่งอาหารเป็นหมวดหมู่เตรียมให้อีกาและหมาแมวอีกาฝูงใหญ่จะคอยรอท่านอยู่ห่างๆพอหลวงพ่อนั่งเรียบร้อยเมื่อเปิดฝาบาตรจะลงมือฉันอีกาทั้งฝูงก็จะกระโดดไปที่กองอาหารและลงมือจิกกินในทันทีหลวงพ่อกลั่นท่านสื่อภาษาสัตว์กับอีกาเหล่านั้นได้เพราะบางครั้งที่มันแย่งอาหารจิกตีกันนั้นหลวงพ่อจะพูดเสียงเบาๆพวกอีกาก็จะหยุดตีกันในทันทีแล้วค่อยๆกินอย่างสงบเรื่องราวของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติพระภิกษุผู้มีความมหัศจรรย์อันประกอบไปด้วยความเมตตาธรรมหลวงพ่อท่านเมื่อครั้งที่ท่านยังดำรงสังขารอยู่ท่านมักแสดงอภินิหารให้หลายๆคนได้ประจักษ์หลายต่อหลายเรื่องเช่นว่ามีอยู่คราวหนึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงออกพรรษาซึ่งพระสงฆ์ตามวัดต่างๆนิยมออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบวิเวกและโปรดพุทธบริษัทที่อยู่ห่างไกลในชนบทถิ่นกันดารหลวงพ่อกลั่นพร้อมคณะลูกศิษย์ของท่านก็ได้ออกธุดงค์เช่นกันโดยตั้งใจจะไปนมัสการพระเจดีย์ในเมืองพม่าเมื่อคณะของหลวงพ่อรอนแรมเดินทางมาถึงแม่น้ำสะโตงซึ่งกว้างใหญ่มากๆแต่ท่านหาเรือข้ามฟากไม่ได้หลวงพ่อกลั่นจึงต้องหาทางข้ามฟากด้วยตัวเอง หลวงพ่อกลั่นท่านจึงสั่งให้พระภิกษุที่ร่วมธุดงค์กับท่านให้พระทุกรูปหาผ้ามาผูกตาให้หมดแล้วเกาะจีวรของท่านเดินเป็นแถวเรียงหนึ่งและมีข้อห้ามคือไม่ให้พูดจากันพอถึงฝั่งแม่น้ำฝากนั้นหลวงพ่อกลั่นท่านจึงสั่งให้เอาผ้าที่ผูกตาออกและน่าอัศจรรย์ครับคุณผู้ฟังพระแต่ละรูปไม่มีใครที่จีวรเปียกน้ำเลย และยังไม่มีใครรู้อีกว่าหลวงพ่อท่านพามาโดยวิธีใด มีเหตุอัศจรรย์อีกเหตุการณ์หนึ่งครับเมื่อคราวที่หลวงพ่อกลั่นและพระลูกวัดรับกิจนิมนต์ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งครั้นใกล้เวลาที่เขานิมนต์ปรากฏว่ามีฝนตั้งเขาทำท่าจะตกหนักพระที่เดินทางไปกับหลวงพ่อเตือนให้รีบไปเดี๋ยวฝนจะตกแต่หลวงพ่อกลั่นท่านบอกว่าให้พระเหล่านั้นไปก่อนล่วงหน้าส่วนตัวท่านจะตามไปทีหลังและพอท่านออกจากวัดฝนก็ตกไล่หลังท่านไปเรื่อยๆจนถึงบ้านงานแต่ท่านนั้นกลับไม่เปียกฝนเลยแม้แต่นิดเดียว และยังมีเรื่องเล่าถึงเรื่องราวอภินิหารของหลวงพ่อกลั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นที่คลองข้างวัดของท่านมีปลาปลากระเป้าชุกชุมมากๆลูกศิษย์วัดลงอาบน้ำจะถูกปลาปลากระเป้ากัดอยู่บ่อยๆเดือดร้อนหลวงพ่อต้องหายามารักษาอยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อกลั่นท่านได้สั่งให้เด็กลงไปเล่นน้ำเพื่อล่อให้ปลาปลากระเป้ากัดปลาปลากระเป้าก็กัดติดเนื้อเด็กอย่างไม่ปล่อยแต่เด็กที่เป็นเหยื่อล่อกลับไม่มีบาดแผลสักคนจากนั้นหลวงพ่อกลั่นท่านจึงได้เอาปลาปลากระเป้าเหล่านั้นใส่ลงไปในถังน้ำแล้วเอามือจุ่มลงไปในถังท่านใช้มือคนและบริกรรมคาถาอยู่พักหนึ่งจากนั้นครับคุณผู้ฟังหลวงพ่อกลั่นท่านก็ได้สั่งให้เด็กวัดเอาปลาปลากระเป้าที่ท่านได้เสกนั้นไปปล่อยลงคลองหน้าวัดเหมือนเดิมและเป็นที่น่าอัศจรรย์ครับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีเด็กวัดคนไหนถูกปลาปลากระเป้ากัดอีกเลย หลวงพ่อกลั่นท่านเชี่ยวชาญวิชาหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นวิชาฟันดาบหรือต่อสู้ด้วยเพลงอาวุธแบบโบราณและยังมีวิชาทางด้านอื่นที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายจนบางครั้งมีคนมาขอพบท่านเพื่อลองวิชาซึ่งหลวงพ่อท่านก็รู้ด้วยญาณของท่านว่าคนคนนี้มาลองดีกับท่านเพราะอยากจะรู้ว่าหลวงพ่อกลั่นนั้นจะแน่จริงเหมือนกิตติศัพท์คำร่ำลือหรือเปล่า คราวหนึ่งครับคุณผู้ฟังได้มีนักเลงคนหนึ่งมาขอลองวิชากับหลวงพ่อด้วยปืนยาว หลวงพ่อท่านก็ยินดีให้ทดสอบหลวงพ่อครับ ผมได้ยินว่าหลวงพ่อนั้นศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินผมขอทดสอบสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ผมจะขอยิงหลวงพ่อหลวงพ่อจะอนุญาตหรือเปล่า โยมโยมจะยิงพระได้อย่างไรมันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะโยม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันยิงผ้าอาบน้ำของอาตมาก็แล้วกัน หลวงพ่อกลั่นท่านได้โยนผ้าให้นักเลงผู้นั้นได้เหนี่ยวไกยิงไม่ยั้งแต่สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงไกปืนกระทบกับลูกกระสุนเท่านั้นไม่มีเสียงระเบิดของลูกกระสุนแต่อย่างใด คนลองดีถึงกับตะลึงแปลกใจ พอหันกระบอกปืนยิงขึ้นฟ้าลูกปืนกลับระเบิดเสียงดังสนั่น หลวงพ่อกลั่นท่านบอกให้นักเลงผู้นั้นลองยิงดูอีกครั้ง จากนั้นท่านก็โยนผ้าขึ้นฟ้านักเลงผู้นั้นลั่นกระสุนออกก็ได้ยินแต่เสียงแชะแชะแชะเหมือนเดิมลูกปืนไม่ระเบิด นักเลงต่างถิ่นถึงกับก้มลงกราบหลวงพ่อกลั่นด้วยความศรัทธาและเป็นที่โจษขานกันทั่วอยุธยาในยุคนั้น หลวงพ่อกลั่น ท่านยังมีวิชาลูกเบา หรือวิชาชาตรีซึ่งเป็นวิชาอยู่ยงคงกระพันวิชาหนึ่งของท่าน วิชาลูกเบาหรือวิชาชาตรีเก้าเฮ ไม่มีการสักอักขระยันต์แต่มีการชักยันต์ที่เป็นบทคาถาแค่ภาวนา ในขณะที่ลูกศิษย์ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์แล้วจะโดนทุ่มด้วยของหนักเช่นก้อนหินที่มีน้ำหนักมากๆอย่างหินลับมีดแต่ผู้ที่ได้รับการครอบวิชานี้จะไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนทุ่มด้วยของเบาๆเพียงเท่านั้นแต่ถ้าไม่ได้เรียนวิชานี้มาถ้าโดนทุ่มขนาดนี้อาจจะคอหักตาย ผู้ที่มาขอฝากเรียนเป็นศิษย์จึงโดนทุ่มด้วยก้อนหินเป็นการขึ้นครูทุกคน อำนาจจิตของหลวงพ่อกลั่นนั้นมากมายเหลือเกินครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องราวจากหลวงพ่ออั้นพระอุปถากหลวงพ่อกลั่น ได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังถึงคราวที่ท่านไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อกลั่นว่า ในขณะที่เรียนกรรมฐานนั้น หลวงพ่อกลั่นได้ให้หลวงพ่ออั้นไปนั่งปฏิบัติอยู่ในโบสถ์ในขณะที่ท่านนั่งอยู่ในโบสถ์นั้นหลวงพ่ออั้นได้มองเห็นหลวงพ่อกลั่นจากในนิมิตว่าท่านเดินลงจากกุฏิมานั่งอยู่ตรงหน้าคอยสั่งสอนว่าผิดตรงไหนควรทำอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะหลวงพ่ออั้นท่านก็รู้ว่าหลวงพ่อกลั่นท่านอยู่บนกุฏิ กำลังคุยเรื่องธุระกับญาติโยมที่มาหาท่าน แต่ท่านได้แยกแบ่งร่างมาสอนหลวงพ่ออั้นในโบสถ์ได้ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติท่านได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เล่ากันว่าในวันที่หลวงพ่อมรณภาพนั้นอีกานับร้อยนับพันตัวออกมาออกันทั่ววัด ส่งเสียงระเบงเซ็งแซ่พอหลวงพ่อท่านสิ้นลมอีกาเหล่านั้นก็เงียบเสียงเป็นปลิดทิ้งแล้วก็โผบินจากไปเป็นกลุ่มๆครั้นพอถึงวันฌาปนกิจร่างของหลวงพ่อกลั่นรุ่งขึ้นมีการทำบุญอัฐิอีกาเหล่านั้นก็กลับมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายพวกมันบินมาเกาะที่เชิงตะกอนและบริเวณลานวัด จากนั้นก็พากันบินวนอยู่สามรอบและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครได้เห็นอีกาที่วัดพระญาติการามอีกเลย อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องราวการย่นระยะทางของหลวงพ่อกลั่น ครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟังในงานอุปสมบท ซึ่งเจ้าภาพได้นิมนต์พระยานไตรโลกฉายคังคสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงและเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในสมัยนั้นไปเป็นพระอุปัชฌาย์และได้นิมนต์หลวงพ่อกลั่นไปเป็นพระกรรมวาจาจารย์วัดที่อุปสมบทนั้นอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟบ้านม้าซึ่งก็ห่างจากสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาไปเพียงสถานีเดียว ซึ่งในการเดินทางในสมัยนั้นมีเพียงรถไฟเท่านั้น แต่ขณะที่คณะของพระยานไตรโลกฉายรอรถไฟอยู่นั้นก็คอยมองดูหลวงพ่อกลั่นไปด้วยเพราะเชื่อว่าท่านต้องเดินทางโดยรถไฟขบวนเดียวกันนี้หากพลาดก็ต้องรอขบวนอื่นอีกและอีกนานทีเดียวทว่าเมื่อรถไฟออกจากสถานีแล้วก็หาปรากฏร่างของหลวงพ่อกลั่นไม่ จนเมื่อรถไฟได้แล่นออกจากสถานีแล้วจึงเห็นร่างของหลวงพ่อกลั่นเดินดุ่มๆอยู่ไกลๆซึ่งพระยานไตรโลกฉายได้กล่าวขึ้นว่าอ้าวอาจารย์กลั่นมัวงงกเงินเงินอยู่นั่นแหละวันนี้ไม่ต้องฉันเพลกันละ แต่เมื่อพระยานไตรโลกฉายเดินทางมาถึงสถานีบ้านม้าก็ได้มีเจ้าภาพมาคอยรับอยู่แล้วเพื่อนำพาไปยังวัดที่จัดงานบวชครั้นก้าวขึ้นบันไดก็เห็นหลวงพ่อกลั่นท่านนั่งเอกเนกเหงื่อชุ่มกายมีลูกศิษย์ลูกหาคอยพัดวี จีวรของหลวงพ่อกลั่นก็ถอดแขวนอยู่ที่ราวสอบถามได้ความว่าหลวงพ่อกลั่นท่านเดินจากวัดพระญาติการามมาถึงได้สักครู่หนึ่งแล้วพระยานไตรโลกฉายเห็นดังนั้นก็อัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนักก็เมื่อออกจากสถานีรถไฟก็เห็นหลวงพ่อกลั่นเดินอยู่กลางทุ่งนาอยู่เลยแต่ไฉนท่านกลับมาถึงบ้านเจ้าภาพได้เร็วขนาดนี้เห็นจะเป็นอื่นไปไม่ได้ หลวงพ่อกลั่นท่านต้องย่นย่อระยะทางมาเป็นแน่จากนั้นพระยานไตรโลกฉายจึงได้อาราธนาให้หลวงพ่อกลั่นนั่งเป็นพระอุปัชฌาย์แทนส่วนท่านนั่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติ วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมมากๆและเหรียญของท่านมีราคาแพงเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ถ้าจะเปรียบเทียบกับหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรท่านก็ดังมากแต่เหรียญรูปเหมือนของท่านยังไม่แพงเหมือนหลวงพ่อกลั่นเลย หรืออย่างหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งประวัติอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นก็มากมายแต่เป็นที่น่าแปลกเหรียญของท่านแพงสู้เหรียญของหลวงพ่อกลั่นยังไม่ได้ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นพระอาจารย์ยุคเก่าๆหลายท่านด้วยกันที่มีวิชาความรู้ในด้านธรรมขั้นสูงด้านกรรมฐานด้านวิชาอาคมขลังอย่างยอดเยี่ยมได้หลายท่าน พระอาจารย์หลายท่านสมัยก่อนในกรุงเก่าที่ลงตำราพิชัยสงครามได้ในจังหวัดต่างๆของเมืองไทยไม่มีที่ไหนบอกเอาไว้เลยว่าลงเครื่องพิชัยสงครามได้ มีแต่เพียงในกรุงเก่าเท่านั้นความขลังของหลวงพ่อกลั่นเป็นที่กล่าวขานกันมาอย่างช้านานทั้งในคนอำเภออุทัยคนอำเภอนครหลวงหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่อนวมวัดกลางหลวงพ่อกรองวัดเทพจันลอยทั้งสามท่านนี้นับถือกันมากและมักจะลองวิชากันอยู่เสมอๆหลวงพ่อนวมนิมนต์ให้หลวงพ่อกลั่นไปร่วมงานหรือเมื่อท่านไปเยี่ยมหลวงพ่อกลั่นก็มักจะลองวิชากันถ้าแก้เคล็ดกันได้ก็สามารถเข้าวัดได้ทั้งสามท่านนี้นับถือกันมากแต่ต้องยอมให้หลวงพ่อกลั่นก็พลังจิตของท่านวิชานะจังงังของท่านเหนือกว่ามากทั้งย่นระยะทางก็เก่งกว่า นี่แหละครับคุณผู้ฟังเรื่องราวตำนานขลังอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อกลั่นแห่งวัดพระญาติการามหรือวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก่อนจากการคลิปนี้ครับคุณผู้ฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ